สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับ พาเอาตัวเมียมาฝึกครับทุกคน ไก่ เอาตัวเมียมาฝึกป่า ลองเข้าป่าดู ว่าจะร้องให้หรือเปล่า <coughs> ขึ้นมาบนสวนครับทุกคน มาเจออาอยู่ข้างบน อาบอกว่าเมื่อเช้าได้ยินเสียงไก่ขันอยู่ตัวนึงครับ นู่น ขันอยู่บนสัน นู่นนะครับ ขันอยู่บนสันนู่น เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู่นนะครับ ไปทุกคน หาลองวางดู ดูดิไก่ของเรามันจะร้องให้บ่ตัวเมีย ไปครับ นู่นครับทุกคนอยู่ข้างบนนู่นนะ อีกไกลครับ บรรยากาศรอบๆครับทุกคน ฝนตก บอกกี่ทีใบไม้เขียวตึ๊บเลย เป็นป่าสักครับ แต่ข้างบนนู้น ข้างบนนู้นเป็นป่าไผ่ ไปครับทุกคน <coughs> ถึงป่าไผ่แล้วทุกคน โอ้ยเหนื่อย ขึ้นมาสูงเลย ไป หาที่วางไก่กันครับ โอ้โหกระตาโคตรดีเลยทุกคน กระตาโคตรดีเลยไก่ตัวนี้ ไก่อายุน้อยๆเองครับเนี่ย เพิ่งจะจับเข้าป่าครั้งแรกนะทุกคน โอ้ให้คนดู เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนไก่ตัวนี้ กระตากโอ้โห เป็นชั่วโมงกระตากเป็นชั่วโมงครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยไก่ตัวนี้ เขาท่าทุกคน กระตากโคตรดีเลยตัวนี้ มันมี มันมีสามตัวครับตัวเมีย ผมให้เพื่อนไปตัวนึงแล้วก็อยู่กับผมสอง แล้วก็มีตัวผู้ตัวนึง ตัวผู้ที่ผมถ่ายคลิปลงไปเมื่อวานนะครับตัว หนุ่มน้อยครับตัวดูอ่ะตัวดูแดงนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นก็ไปกดดูคลิปย้อนหลังครับเมื่อวานนะที่ผมมาลงอ่ะ ตัวผู้ คอกเดียวกันเลยครับเนี่ย มันมีทั้งหมดสี่ตัวตัวเมียสามครับแต่ตัวเมียอีกตัวนึงอ่ะผมเอาไปเทสดูแล้วตัวนั้น มันมันบอกกับตาทุกคนมันร้องตัวนั้นอ่ะ ตัวนั้นมันร้อง ร้องไปเรื่อยครับแต่ตัวเนี้ย แต่อีตัวนี้กระตากครับทุกคน แล้วก็ตากนานด้วย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับเอาไก่ใหม่มาเทสดูครับเอามาลองดู พอดีอาเขาบอกว่ามีไก่มันขันอยู่ข้างบนสันนี่ แต่ผมมามันก็บ่ได้ยินเสียงแล้วล่ะทุกคน แล้วก็บ่รู้ด้วยว่าไก่มันอยู่ตรงไหน ก็ลองวางมั่วๆดู เพื่อว่าจะฝึกไก่ใหม่ด้วย ผ่านครับทุกคนตัวเนี้ยถือว่าโอเคเลย สุดยอด โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปใหม่ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ